สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอยอีกครั้งครับวันนี้นะครับ ลูกค้า อาจจะสงสัยนะครับรถที่บอยนำมารีวิวคันนี้นะครับ คือรถรุ่นไหนนะครับผม ต้องบอกว่า คันนี้นะครับก็คือรถ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่า แต่ง จนมองเป็น ไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสิ่งที่บอยทำหรือว่าสิ่งที่เราตกแต่งเพิ่มเข้ามานั้น มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าชุดหน้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรถทั้งหมดนะครับ ถูกขยายใหม่นะครับ เป็นแบบ wide body นะครับทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับ มีมิติขึ้นนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็จะมี ตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ สีส้มนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็ ตัว ด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับ เป็นตัว C นะครับผม แล้วก็เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั้นไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ตัวของ เอ็กซ์ แอล Plus เองนะครับ จะเป็นโคมดำนะครับ เป็น multi reflector นะครับผม ไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้บอยก็ทำเพิ่มให้นะครับ มีทั้ง ครีบมัดแตงนะครับ ไฟวิ่งกลางวัน แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมวงแหวนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวลูกแก้วก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ก็เดี๋ยวบอยพาไปดูฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะอีกฝั่งหนึ่งนั้นจะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้คือบอยเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ อ่า ตัวของ สกู๊ปด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับ อันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมตัดสีดำดำด้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่เปิดเป็นไฟปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ตัวของแก้มข้างนะครับ ก็ถูกขยายขึ้นนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า ตัวชุดคิ้วล้อนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวแก้มนี่จะเหมือนกับตัวของ Raptor เลยนะครับ แล้วก็ส่วนล้อนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ล้อ ของ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับผม ล้อขอบ สิบแปด นะครับ เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับผม ยางก็จะเป็นยาง Monster เอ ที ทู นะครับ อ่า ก็ทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าการขยาย body ขึ้นมานะครับ ตัวนี้บอยก็ทำล้อให้ เข้ากับตัวของชุด วายบอดี้ เลยนะครับ อืม เห็นไหมฮะ ไม่ได้หุบเข้าไปนะฮะ ก็ทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ แก้มข้างที่ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวกระจกมองข้างเองนะครับ ปกติรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะครับ ตอนนี้บอยทำตัวครอบไฟเลี้ยวให้ใหม่นะครับ ตรงสีขาวที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟข้างบนนะครับ ที่เป็นเส้นป่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวบอยพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มเติมนะครับก็จะติดฟิล์มให้ลูกค้านะครับเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกันสาดนะครับแล้วก็ราวหลังคานะครับตัวนี้นะครับบอยเพิ่มด้วยนะครับตัวของเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดสีแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับใส่ roll bar เป็นของ Hamer นะครับ ทรงแขนยาวนะครับมีไฟเบรกด้านบนนะครับผมแล้วก็ ใส่ liner ให้ด้วยแล้วก็ตัวของด้านหลังนะครับก็ถูก วายบอดี้ เหมือนกันนะครับนี่ฮะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีมิติที่สวยงามขึ้นนะครับตัวไฟท้ายนะครับถูกเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ ตัวของ เอ่อ ตัวของค่าท้าเอ่อฝาฝาท้ายนะครับก็จะถูก เปลี่ยนถูกถูกติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นคำว่า Ford นะครับตัวใหญ่นะครับติดตั้งเพิ่มให้นะครับให้ดูแบบสวยงามแล้วก็บึกบึนขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับกันชนท้ายนะครับตัว X Plus จะไม่มีจากโรงงานแต่ว่าตัวนี้บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับเป็นกันชนเหล็กนะครับ ของ Hamer นะครับตัวไฟก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับแล้วก็จะมีหูลากสีแดงให้ด้วยนะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับบอยซ่อนกล้องไว้นะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมนะครับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ มาให้ดูรอบๆอีกทีนะครับ ส่วนของด้านในนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำเดินหน้าสีแดงนะครับผม ก็ทำเบาะหนังให้ด้วยนะครับผ้ายางนะครับเป็นผ้ายางเข้ารูป ห้า ดี เอ่อผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับก็ ถูกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็เดี๋ยวบอยพามาดูนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวของรถนะครับก็จะมี Airbag เอ บี เอส อยู่แล้วนะครับผมนะครับแล้วก็เพิ่มกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวบอยพา ชมตัวของหน้าจอนะครับ ต้องบอกว่าตัวหน้าจอนะครับก็จะเอ่อเหมือนกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับมีดูภาพดูวิดีโอได้นะครับมีแอปพลิเคชันเห็นไหมฮะ ลูกค้าสามารถที่จะ ดู Netflix นะครับดู YouTube ได้นะครับมี Google Map นะครับตัวนี้นะครับมันโหลดมาจากตัวของเอ่อ Android นะครับ ตัวนี้นะครับโหลดจาก Android มานะครับเป็นเหมือน Android เลยวิทยุ Android นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้านะครับ ในการ ขับรถหรือว่า ในการฟังเพลงนะครับแล้วก็ คนนั่งข้างๆก็สามารถที่จะดู YouTube หรือดู Netflix ได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์หก สปีดเหมือนเดิมนะครับตัว X Plus นะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าตัว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้างในเนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือกระจังหน้าแต่ว่าถูกเปลี่ยนไปเป็นตัว วายบอดี้ ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะครับผม อ่า นะครับ ตัวแผงข้างนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น สีดำเดินได้สีแดงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเปลี่ยนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวบอยให้ดูรอบๆอีกทีนะครับนี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่บอยบอกนะครับผมอ่า ก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเปิดเป็นไอ้นั่นให้ แล้วข้างล่างเองนะครับ พิเศษนะครับ ผมก็จะมี ไฟเลี้ยวเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ไฟ ส่องใต้ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมมานะครับ เดี๋ยวบอยให้ดูรอบๆอีกทีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยนะครับก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ บอยก็เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะครับ ก็ลูกค้า สามารถ add ลิงก์ไลน์บอยมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ